สู่ต้าหัว Installer Contest 2024 นั่นเองค่ะ เฟ้นหาสุดยอดช่างต้าหัว Installer Contest 2024 นั่นเองค่ะ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งเลยค่ะ จะได้รับเป็นโทรศัพท์มือถือ Redmi 13 นะคะจำนวน 1 เครื่อง แล้วก็มีชุด gift set นะคะจากต้าหัว 1 ชุดนั่นเองค่ะ ส่วนผู้ที่ได้ลำดับที่ 2 และ 3 นะคะ จะได้รับเป็น gift set จากต้าหัวคนละ 1 ชุดนั่นเอง
อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างบิ๊กติดกล้องนะครับ วันนี้ เรามาอยู่กันที่งาน Dahua Installer Contest นี่ ก็คือก่อนผ่านรอบนี้มาเนี่ย ก็มีทำการ test ในระบบออนไลน์มานะครับ ทีนี้จากช่างจากทาง BeeNAS ก็มีผมหนึ่งคน แล้วก็มีช่างปอบอีกคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็ได้รับ cert ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่แจกการ์ดแจกอะไรเรียบร้อย ก็เดี๋ยวรอบบ่ายตรงนี้ครับจะมีการแข่งขัน install มั้งไม่แน่ใจเป็นอะไร ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันแล้วกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องนะครับ ห้อง test เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ เอาตบมือนิดนึงเพื่อแบบว่ามีสีสันนิดนึงขอบคุณมากๆเลยนะคะ กลัวว่าจะง่วงกันเนอะเพราะว่าเพิ่งทานข้าวเที่ยงกันมานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ต้าหัว Installer Contest 2024 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาภายในงานเนอะเพื่อมาแข่งขันนะคะเฟ้นหาสุดยอดช่างต้าหัว Installer Contest 2024 นั่นเองค่ะ วันนี้หมิวจิรวรรณผิวเหลืองสวัสดิ์นะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่กับพี่ๆทุกคน ตั้งแต่ช่วงของการเริ่มต้นการแข่งขันนะคะ ไปจนถึงช่วงท้ายเลย เดี๋ยวเราจะประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลกันในตอนท้ายด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งการแข่งขันในวันนี้ค่ะ จะเป็นการแข่งขันระดับภูมิภาคนะคะ ของพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนั่นเอง โดยมีของรางวัลนะคะ มูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่า 100,000 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมิวขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านการแข่งขันออนไลน์มา นั่นหมายความว่าเราผ่านด่านมาแล้วนะคะ รอบหนึ่งเราถึงมีโอกาสมานั่งในห้องการแข่งขันในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอความแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ ถือว่าทุกท่านนะคะได้เป็นหนึ่งในต้าหัว consultant เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะคะ จากต้าหัวเทคโนโลยีไทยแลนด์นั่นเองนะคะก่อนอื่นเลย วันนี้เราลงทะเบียนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานข้าวกันเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ นิดนึงนิดนึงใช่ไหมด้านนี้ตื่นเต้นไหมคะ นิดนึงตื่นเต้นใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการกันก่อนเลยละกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณพัทรา วิทูลรัตน์ค่ะ Business Development จาก Dahua Technology Thailand กล่าวต้อนรับทุกท่านสำหรับการเปิดงานในวันนี้ด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอแนะนำตัวเลยนะคะ ชื่อขิงนะคะ เป็น Business Develop ในกรุงเทพนะคะ หากพี่ๆท่านใดมีโปรเจกต์หรือต้องการสอบถามข้อมูลสอบถามขิงได้เลยนะคะ วันนี้เลยนะคะจะขอต้อนรับพี่ๆช่างทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานเฟ้นหาช่างสุดยอดต้าหัว 2024 นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยอะค่ะ ขิงและทีมงานต้าหัวค่ะ ยินดีแล้วก็ดีใจอะค่ะ ที่ได้เจอพี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับการสอบผ่าน
ผู้ที่ได้คะแนนค่ะตั้งแต่ 0 ถึง 39 point นะคะวันนี้จะมี 5 คะแนน 40 ถึง 49 point ค่ะจะมี 10 คะแนนนะคะส่วนใครที่ทำคะแนนได้ 50 ถึง 59 point ค่ะวันนี้จะนับเป็น 15 คะแนนและ 60 point ขึ้นไปนะคะก็จะมีอยู่ในมือละ 20 คะแนนนั่นเองแล้วก็สำหรับภาคปฏิบัติ 80% ที่เหลือก็จะเกิดขึ้นภายในวันนี้นั่นเองนะคะก็คะแนนค่ะมาจากความถูกต้องตามกฎแล้วก็เงื่อนไขของโจทย์นั่นเองนะคะรวมไปถึงต้องเร็วด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะมีคะแนนรวมทั้งหมด 40 คะแนนด้วยกันต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเลยนะคะว่าในการแข่งขันวันนี้ 4 กลุ่มกลุ่มละประมาณ 5 ท่านนะคะ เราไม่ได้ทำการเรียงคะแนนเนาะเดี๋ยวหมายความว่าเอ๊ะกลุ่ม A เป็นกลุ่มของคนคะแนนสูงหรือเปล่ากลุ่ม B ลดหลั่นลงมาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นการคละคะแนนกันแล้วนั่นเองนะคะสำหรับกลุ่มที่ 1 ถึงกลุ่มที่ 4 นั่นเองค่ะซึ่งของรางวัลของเราในวันนี้ย้ำนะคะว่าแค่วันนี้เท่านั้นนะคะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับ1เลยค่ะจะได้รับเป็นโทรศัพท์มือถือ Redmi 13 นะคะจำนวน 1 เครื่องแล้วก็มีชุด gift set นะคะจากต้าหัว 1 ชุดนั่นเองค่ะส่วนผู้ที่ได้ลำดับที่ 2 และ 3 นะคะจะได้รับเป็น gift set จากต้าหัวคนละ 1 ชุดนั่นเองแล้วก็จะมีการประกาศนะคะอีก 5 ท่านที่ได้เข้าได้มีสิทธิ์นะคะไปสู่รอบชิงชนะเลิศกันก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด 8 ท่านนะคะที่จะมีสิทธิ์ในการไปแข่งรอบถัดไปอย่างที่พี่ขิงบอกเมื่อสักครู่นี้เนาะก็จะได้เจอกันในวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะคะรายละเอียดจะมีการแจ้งให้ทราบในขั้นตอนถัดไปมิวเกริ่นเอาไว้ก่อนเลยว่ารางวัลนี้เป็นเพียงแค่รางวัลในวันนี้เท่านั้นแต่ว่ารางวัลใหญ่อะค่ะจะมีเป็นทองคำนะคะรางวัลใหญ่หมายความว่าเราต้องไปชนะในแมตช์ใหญ่ต่อไปถูกต้องไหมคะรางวัลใหญ่นะคะจะมีทองคำค่ะสำหรับที่ 1 มูลค่า 40,000 บาทนะคะที่2เนี่ยก็คือ 20,000 บาทส่วนที่3นะคะมีทองคำมูลค่า 10,000 บาทแล้วก็ยังมีรางวัลนะคะเป็นลัคกี้ดรอว์แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งอย่างที่หมิวแจ้งกันไปนะคะเราจะอยู่ภายในบริเวณงานขออนุญาต standby ตลอดทั้งวันนะคะเพราะว่าหลายๆการแข่งขันมาเนี่ยก็จะมีเร็วบ้างช้าบ้างเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะประกาศชื่อผู้ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะเวลาประมาณนะคะ 19:30 น.หรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนะคะเนื่องจากการแข่งขันจริงเนี่ยอาจจะ น้อยหรือว่ามากกว่านี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าในช่วงของการประกาศผู้ชนะค่ะ ผู้เข้าแข่งขันสามารถที่จะอยู่ร่วมฟังประกาศด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านไหนติดภารกิจจริง ๆ อยากจะขอกลับก่อนก็ไม่ว่ากันนะคะ เราจะมีการติดต่อกลับไปนั่นเอง แต่ว่าใจจริงก็อยากให้อยู่นะคะ จนถึงจบงานเลยนะคะ ก็แล้วแต่ทุกๆท่านสะดวกนะ เอาเป็นว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะแบบไฟในตัวกำลังคลุกรุ่นเลยนะคะ อยากจะแข่งขันแล้ว ง่วงแล้วล่ะคะหาวเชียวนะ นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาแบบว่า นิดนึงถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนดีไหมคะ เชิญเลยอ่ะทุกๆคนคะขออนุญาตลุกขึ้นยืนนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มีวิธีการเปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างรอเขาแบ่งเป็น4กรุ๊ปด้วยกันนะครับ A B C D แล้วก็เข้าไปแข่งกันทีละรอบนะครับก็เราอยู่รอบสุดท้ายก็ยาวๆนะทีนี้ก็รออยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมนะครับ แล้วก็อยู่กับช่างป๋อมนี่ ช่างป๋อมบอกเบอร์หน่อย โอเคทีนี้เราที่เราทอดำได้เดี๋ยวเราจะลองเดินเดินดูแล้วกันว่าระหว่างรอเขามีอะไรให้ดูบ้างนะครับไปนะแล้วก็จะมี roll up ประมาณนี้ก็เป็นงานแคมเปญเพชรสุดยอดหาช่าง Dahua 2012นะเงินประมาณ100,000มีใบรับรองวิชาชีพให้ ซึ่งตรงเนี้ยช่าง BeeNAS เรามีแล้วส่ง certification นะครับเดี๋ยวไงถ่ายรูปให้ดูก็มีผมกับทางช่างป๋อมได้แล้ว จะไปได้เยี่ยมชม Dahua โชว์รูมด้วยนะ แล้วก็ของรางวัลตามนี้เลยมีลาบูบูด้วย เราไปดูในงานกัน ก็เป็นโต๊ะ register นะครับ แล้วก็จะเป็น backdrop ส่วนข้างในนั้นก็จะเป็นห้องที่ทำการแข่งขันนะเดี๋ยวเรารอรอบ D ข้างในนั้นจะเป็นห้องทำการแข่งขันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้มาถึงรอบ D แล้วเราก็ค่อยเข้าไปแล้วเดี๋ยวรีวิวอีกทีนึงถ้าข้างในถ่ายได้ก็จะถ่ายมาให้ดู ถ้าถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าทีหลังแล้วกันว่าเขา test อะไรกันบ้างนะครับ เอาเรามารีวิว หลังจากผ่านการ test ในรอบแรกนะครับ ก็ผมได้เป็นกลุ่ม D นะก็จะเป็นการแข่งเกี่ยวกับกล้องอนาล็อกหัวข้อกล้องอนาล็อกก็โจทย์ข้อแรกเขาจะมีแบ่งด้วยกัน 3 โจทย์ โจทย์ข้อแรกนะครับก็จะเป็นการต่อพื้นฐาน เอากล้องมาต่อกับเครื่องบันทึก เอาเครื่องบันทึกมาต่อกับจอ ต่อสายกันยังไง ต่อปลั๊กไฟยังไง อันนี้ขั้นตอนแรกไม่มีปัญหา แล้วก็ใช้จากการจับเวลาเป็นแต่ละรอบละรอบไป ข้อ2เนี่ยจะเป็นการตั้ง OSD อันนี้เป็นความรู้เก่ามากๆ ก็คือมันเป็นการตั้งค่าในหัวของกล้องอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเป็นกล้องอนาล็อกเนี่ยมันจะเมนูอะไรมันจะค่อนข้างจะน้อยแล้วค่าวิธีการเข้าไปเซตมันจะค่อนข้างยากนะก็ให้ตั้งเรื่องของความปรับความละเอียดให้เป็น 1080p mirror ภาพซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตั้งเปิดโหมดไมค์ขึ้นมาให้อัดไมค์แล้วก็ตั้งระดับเสียงไมค์ให้เป็น high ด้วย ซึ่งในข้อนี้ผมอาจจะพลาดเรื่องของระดับเสียงให้เป็น high เนาะอาจจะไม่ได้ตั้งตรงนี้เขาหาเมนูไม่เจอ เพราะว่ากรรมการมาเฉลยปุ๊บโอ้รู้เลยนะฮะ เป็นยังไงโจทย์ข้อที่3ก็จะเป็นการตั้งค่าเรื่องของ Smart Dual Light กล้องที่เขาเอามาให้ใช้เนี่ยเป็นกล้องที่มี 2 แหล่งกำเนิดแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นของ IR เป็นแบบปกติภาพขาวดำเป็นอินฟราเรดยิงออกมาอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบ warm light อะไรเงี้ยคือในกล้องตัวนี้รุ่นที่เขามากรรมการให้ test เนี่ยมีทั้ง 2 ระบบนี้เลยนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ IR ในตอนกลางคืนหรือ IR ในตอนไหนก็ได้แล้วก็ใช้ warm light ในตอนไหนก็ได้นะครับตอนนี้ก็โจทย์เขาก็เซตมาว่าให้เป็นช่วง6โมงเช้าถึง6โมงเย็นเนี่ยเป็นเรื่องของ Smart Dual Light นะครับส่วนกลางคืนหลัง6โมงเย็นไปจนถึง6โมงเช้าเนี่ยให้เป็นระบบอินฟราเรดนะครับก็อันนี้ก็เซตได้ไม่มีปัญหาเซตทางกราฟิกผ่านตัวหน้าจอ NVR ไปคิดว่าไม่มีอะไรนะครับในรอบแรกก็ประมาณนี้ทีนี้มากับช่างป๋อมนะครับช่างป๋อมหน่อยรีวิวหน่อยเอารีวิวกับกล้องหน่อยเอา
ควรเลย
ข้อแรกเราเป็นไงข้อแรกเราเป็นไง
ข้อแรกข้อสองกล้องปกติใช้ได้ เรื่องสองเซตเป็นภาษาไทย
ไม่ดี
อันดับแรกคืออย่าเซตเป็นภาษาไทยเพราะชื่อมันเพี้ยน แล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง อินฟราเรดภาษาไทยไม่แปลว่าอินฟราเรด
มันแปลว่าอะไรพี่ไปเจอว่า
การใช้งาน
การใช้งานภาพกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่รู้มันจะขึ้นว่ามันจะเป็นภาพภาษาไทยนิดตัวนิดนึงแล้วก็ที่เหลือต่อยาวๆมันจะไม่เห็น แล้วจะไม่เห็นว่ามันเขียนว่าอะไร ไอ้ที่เป็น OSD ก็ไม่รู้
ไม่รู้
OSD ใน IP ก็คือเปลี่ยนชื่อ
การเปลี่ยนชื่อของกล้องชื่อ channel อะไรประมาณ
แต่อันนี้นะหรอกคือการปรับค่า
ปรับค่าตั้งค่ากล้องในหัวกล้องเลย
ตั้งค่าต่างๆของกล้องอันนี้ก็ไม่ได้
สุดท้ายเป็นไงพี่
สุดท้ายก็กดจบเวลาก่อน
จะเวลา
แล้วก็ทำข้อต่อไป
ก็ต่อไปเป็นไง
ข้อต่อไปก็งงอีกเพราะนั่งหา
งงอีกภาษาไทย
ปั๊บ
ไม่ใช่
เป็นภาษาไทย
ปกติที่ร้านทำอะไรภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษทุกร้าน ตั้งของเก่าคือตั้งให้ลูกค้าที่อื่นเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษหมดเป็นมาตรฐาน
แต่อันนี้เป็นภาษาไทย
งงเลยทีนี้
หาไม่เจอ เขาบอกให้ตั้ง Smart Duo IR กลางวันกลางคืน
ครับ คือเป็น IR
IR กลางคืน 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ตอนเช้าก็ปิด แต่ผมตั้ง3อันเปิดหมดเลย 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน จนวินาทีสุดท้าย
เออ
5 วิ
เออ
ส่ง
ส่ง ยังไง
ชิบหายเลย
ก็คิดว่า <laughs> ไม่ได้ตั้งค่า
ไม่ตั้งอะไร
เออมาขึ้น อ่านจบใหม่ ก็ อันนี้เป็นรอบแรกเก็บไป40คะแนนนะครับก็ยังมีอีก40คะแนนในรอบหลังก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นหัวข้ออะไรในการเทสต่อนะก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะรายงานมาในคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันฝากติดตามชมครับ
ให้พี่หญิงเป็นผู้มอบรางวัล lucky draw แล้วกันนะคะ ในช่วงแรกมาเลยค่ะ ต่อกันที่รางวัลที่ 4 ค่ะ ถ้ามีของรางวัลเยอะก็อยากแจกทุกคนนะคะ แต่พอดี
เอ้า
มีจำนวนจำกัดและยินดีด้วยกับพี่เอกวิทย์ค่ะ
วิทย์มาแล้วเอ้า ไป
พี่เอกวิทย์เย้ และเดี๋ยวหลังจากเราจบ lucky draw กันนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลแล้วค่ะ และ lucky draw รางวัลสุดท้ายแล้วค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภูมิภาค ได้แก่คุณ
ใคร
อะไรคะ มาเลยคุณอรวรรณค่ะเย้
โอ้โห โอ้คุณนั้นแล้วคุณรอคนนั้นเลย
รู้สึกว่าจะเป็นหญิงสาวหนึ่งเดียวของเราในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่อรวรรณยินดีด้วยนะคะ
คนนั้นแล้วคนนั้นแล้วคนนั้นแล้ว
รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภูมิภาคนะคะ ได้เป็น gift set ค่ะ จาก Dahua Technology Thailand นั่นเองนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเฉียดกันที่ 4 3 วินาทีนะคะ
นั่น
สุดยอดจริงๆ ยินดีด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งภาพนะคะ เป็น gift set จาก Dahua นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวรางวัลถัดไปนะคะ จะเป็นรองชนะเลิศอันดับ 1 หรือว่าที่ 2 นั่นเองปรบมือให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลของเรานิดนึงค่ะ เย้ รองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะ หรือว่าที่ 2 นั่นเองระดับภูมิภาคนะคะ ยินดีด้วยกับคุณ
อืม ยัง นั่น เด็ดฤทธิ์
เดชฤทธิ์หรือเปล่าคะใช่ไหมคะคุณเดชฤทธิ์โอเค กลับไปแล้วหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ เป็นชื่อพี่ๆหรือเปล่า คุณเดชฤทธิ์เนาะที่ 2 นั่นเองนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวทางทีมงานติดต่อกลับไปให้นะคะ และลุ้นที่ 1 กันค่ะทุกท่าน ได้เป็นโทรศัพท์มือถือเนาะ Redmi 13 นั่นเองนะคะ
อะไรไม่อยู่นอก
แล้วก็ gift set ด้วย ชนะเลิศระดับภูมิภาคค่ะ winner ของเราได้แก่ คุณทำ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 คุณวิวัฒน์ค่ะอยู่ไหมคะวิวัฒน์
โอ้เราช้า เราช้า
โอ้โห สุดยอดมากๆ ยินดีด้วยนะคะพี่วิวัฒน์ของเราค่ะ ชนะเลิศระดับภูมิภาคนะคะ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะประกาศรายชื่ออีก 5 ท่านที่เหลือนะคะ รวมแล้วเป็น 8 ท่านค่ะ ที่จะได้ไปแข่งรอบถัดไปในวันที่ 20 สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ พี่วิวัฒน์นะคะพี่เดชฤทธิ์พี่อรวรรณพี่สิริชัยนะคะ
เอ้า เอกสลาเบอร์ 7
พี่สมบูรณ์ พี่ธีรศักดิ์นะคะ มีพี่ เอกวิทย์นะคะแล้วก็คุณวรจักรนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยขอเสียงปรบมือได้เลยค่ะ
โอเค รายงานผลครับก็เรา test กันรอบที่ 2 จะเป็นเรื่องของกล้อง IP Camera นะครับ แล้วก็ กล้อง IP Camera แล้วก็มีเรื่องของ Network Switch ด้วยใช้งานกับระบบ Do Link Care แอปพลิเคชัน Do Link Care นะครับ ก็โจทย์ข้อแรกเขาก็ให้ทำเรื่องต่อ topology ใช่ไหมพี่ป๋อม
ใช่
จอเขามีโจทย์ให้ topology ขึ้นกระดานแล้วนะแล้วเราก็ต่อ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ก็มีอะไร NVR มี กล้อง IP
NVR Switch Cloud
มีสวิตช์ใช่ไหมมีสวิตช์เขาที่มี cloud แล้วก็มีเราเตอร์
เราเตอร์
มีจอ HDMI อะไรนี่หน่อย มีเมาส์อะไรเงี้ยก็ต่อตาม step อันนี้ไม่เป็นปัญหาเราทำกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร ใช้ผมมาดูผลสุดท้ายของผมได้ประมาณ
7
7 นาทีใช่ไหมของพี่
ใช่ 9 นาที
9 นาทีใช่ไหมก็ถือว่าใช้ได้ มีคนเร็วกว่าเราอะพี่4 นาทีเองมั้ง
ต่อปึ๊บอ๋อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโหแจ๋วมากนะแล้วก็รอบแรกเราผ่านไป ข้อแรกผ่านไปข้อสองทำอะไรวะพี่ ตีกรอบ
ตีกรอบ
ตีกรอบให้มัน tripwire ให้มัน tripwire
ที่ แจ้งเตือน
แจ้งเตือนเซนเซอร์อะไรเงี้ยก็ ตีได้ไม่มีปัญหาก็ทำได้อันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะก็ได้เป็นเรื่องที่ทำกันอยู่แล้วปกตินะฮะ สามเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรพี่
ข่าว
cloud ใช่ไหม Dahua ก็มี switch network ที่มันออก cloud ได้ใช้กับแอปพลิเคชัน Do Link Care cloud ที่เขาให้ใช้ก็ประมาณ 4 พอร์ต 8 พอร์ตอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต่อกล้องต่อ NVR แล้วก็ต่อเน็ตจากเราเตอร์อะไรเงี้ยของผมมีช้าตรงนี้ตรงนี้นิดนึงตรงสายเราเตอร์ สายแลนเราเตอร์อะไรหรือพอร์ตเราเตอร์มันไม่ดีมันหลวมอะไรเงี้ยแล้วเราเพิ่งมารู้ตัวทีหลัง ก็กว่าที่จะกลับมาทำให้มันออนไลน์ได้ก็ช้านิดนึง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลไม่นานมากนักใน session ที่ 2 ใช้อยู่ประมาณ 10 กว่านาทีมั้งหรือว่าไม่ถึง 10 นาทีมั้ง10กว่านาที
รวมๆ 7 วิ
รวม7ใช่ไหมอ๋อทั้งหมดของผม7เลยใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เท่าไหร่วะ
9 นาที
พี่9ใช่ไหมอ๋อ เออมีจอมยุทธนั่นแหละจอมยุทธท่านนั้นนะพี่4 นาทีทั้งหมด สามหัวข้อ4 นาทีโอ้จอมยุทธจริงนี่ต้องยอม แล้วก็เขาประกาศผลเลยสรุปคะแนนแล้วคะแนนจากการสอบออนไลน์ ทีหนึ่ง คะแนนรอบเช้าที่เป็นอนาล็อก รอบสายหน่อยที่เป็น IP รวมกันแล้วเนี่ย ก็เขาจะเอาตัวแทนภาคกลาง กับกรุงเทพนะ8คนทั้งหมด
8คน
8 คนก็มีทีมของเราผ่านคนนึงก็เป็นผมแล้วเป็นช่างบิ๊กเนาะได้ประมาณที่6มั้งที่6ที่7มั้งพี่เนาะ
ที่7
ที่7ผมพอดีละเกือบไป แต่ส่วนพี่ป๋อมไม่ทันไปตายตรงอนาล็อกก็เลย
หรอ ก็คือ
ไม่ได้ไป
NVR ไม่ควรเปลี่ยนเป็นภาษาไทย
<laughs> คือปกติที่ออฟฟิศเราอ่ะเราจะส่งมอบให้ลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าค่อนข้างตัว เมนูภาษาอังกฤษอ่ะมันค่อนข้าง common กับทุกๆแบรนด์ เราไม่ว่าจะเป็น Hikvision เป็น Dahua หรือเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยพอเราตั้งที่เป็นมาตรฐานอังกฤษเนี่ยเราสามารถใช้ความรู้จากแบรนด์นี้ไปทำแบรนด์อื่นต่อได้เลยโดยไม่ต้องมาพึ่งคำแปลอีกต่อไปอะไรเงี้ยเราเข้าใจตรงไปตรงมามากกว่า ทีนี้เราไปติดขัดตรงนั้นแหละ เราก็เลยหาเมนูไม่เจอบางเมนูไม่เจออะไรเงี้ยก็เลยทำให้อาจจะช้าไป ซึ่งที่นี่เขาเน้นความเร็วมากเน้นความเร็วมาก ใครเร็วเขาตัดก็เรื่องความเร็วเลยเพราะคะแนนใกล้ๆใกล้ๆกัน ข้อสอบค่อนข้างง่ายแต่เน้นความเร็วประมาณนั้น โอเค ก็สำหรับของผมก็รอบหน้าน่าจะไปเจอกันอีกแข่งระดับประเทศประมาณวันที่ 29ใช่ไหม29
9
สิงหานะพี่เนาะ ที่แถวๆนี้แหละไม่ที่ไหนอีกทีก็เดี๋ยวถึงถ้าวันนั้นเดี๋ยวทำคลิปอัปเดตอีกทีนึงแล้วกัน ก็คลิปนี้จบประมาณนี้ละกัน มีคำถามสงสัยยังไง ทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ได้ ไปละ บ๊ายบาย